สวัสดีครับ นี่คือชั่งก่อนชกมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ถือว่าเป็นมวยไทย7สีอัปเดตล่าสุด ข้อมูลอัปเดตล่าสุดเบอร์เรทอัปเดตล่าสุด วันนี้ใครมาขาดมาเกิน เห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีลับลวงพราง ทั้ง 4 คู่มวยไทย7สีวันนี้ขอบอกว่าเบียดคู่ขี้สูสี วันนี้มาพร้อมกับเบอร์เรทเบอร์เรทเนี่ยได้จากเพจพานุพงษ์เจริญศรีนะเพจพานุพงษ์เจริญศรีกรุณาส่งเบอร์เรทมาให้หงแดงวิเคราะห์แบบชนเรท FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มวยไทย7สีคู่ที่1นะมวยรอบปูนเสือรอบ16คนสุดท้าย สาย A นะสาย A โชคพิชิตโชคปานแสนเจอกับเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่าง โชคพิชิตเนี่ย เทรนเนอร์แมวป่านะวันนี้แมวป่าเป็นเทรนเนอร์เป็นลูกศิษย์ของผู้ใหญ่วีผู้ใหญ่วีพามานะขณะที่เพชรเมืองเหนือเนี่ย ปลัดวิทยาพามาน้ำหนักเมื่อเช้าเนี่ยโชคพิชิตมา 112.4 ลด 0.4 ลดแล้วเหลือพิกัดน้ำหนักลดแล้วมาชั่งได้ 111.8 นะขณะที่เพชรเมืองเหนือมาตามพิกัด เบอร์เรทนะเบอร์เรทไม้แรกเปิดขึ้นมานี่โชคพิชิตต่อ 74 ตอนนี้โชคพิชิตไหลต่อ 3-2 ไหลต่อ 2-1 นะ มวยคู่นี้ ครบเครื่องก็ต้องโชคพิชิตส่วนเพชรเมืองเหนือเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัว ขาแลกขาลุยโชคพิชิตนี่แข้งขวาหนักแรงในเหนียวแน่นศอกคม มวยคู่นี้วันนี้นะ หงแดงชอบไปที่โชคพิชิต เลทต่อ 2-1 วันนี้ให้ต่อไปที่โชคพิชิตโชคพิชิตจะเบียดเฉือนชนะ เพชรเมืองเหนือนะผ่านเข้าสู่ รอบ8คนสุดท้าย FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ FC ท่านไหนที่ยังไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูมาที่คู่2คู่2ฉลามเงินสิงห์มาวินเจอโรเล็กวอปัญญาไว112ฉลามเงินมาตามพิกัดนะ112ขณะที่โรเล็กมา 111.6 เมื่อเช้านี่ฉลามเงินนะเสียน้องพามาเองนะเสียน้องพามาขณะที่โรเล็กวอปัญญาไวเนี่ย เมื่อเช้า ทีมงานสตาฟเทรนเนอร์พามา เลทเปิดนะเลทเปิดฉลามเงินสิงห์มาวินไม้แรกต่อ 3-2 ไม้2ต่อ 5-2 ไม้2นี่ต่อ 5-2 มวยคู่นี้เข่าในอาชีพก็ต้องฉลามเงิน ขณะที่เดินหน้าแล้วท้าดวลก็ต้องโรเล็กเตะขาต่อยหมัดอาวุธดีนะวันนี้นักมวยรูปร่างใกล้เคียงกันมากๆวันนี้ ถ้าเกิดว่าไม่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นไม่มีพลิกไม่มีนู่นไม่มีนี่ไม่มีเหยียบสายไฟนะวันนี้มองว่าฉลามเงินดูว่าดีกว่าวันนี้ฉลามเงินจะเบียดเฉือนชนะโรเล็กผ่านเข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายเลทเปิดหน้าเลทเปิดโรเล็กต่อ 5-2 วันนี้ให้ต่อไปที่โรเล็ก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่3คู่3ปานเทพวีเคเขาใหญ่เจออัตชัยกีฬาสปอร์ตพิกัดนอกนะ123ส่วนพิกัดในนี่ที่ชกกันจริงๆชกกันที่พิกัดน้ำหนัก121เมื่อเช้านี่ปานเทพคุณเปรมนะลูกสาวของหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่พามานะวันนี้ใช้ปานเทพใช้สิทธิ์หนุ่มน้อยใช้สิทธิ์หนุ่มน้อยนะใช้สิทธิ์หนุ่มน้อยปานเทพสิทธิ์หนุ่มน้อย มาเมื่อเช้านี่มา122นะลด1ลดแล้วมาชั่งได้ 120.8 ขณะที่อัตชัยกีฬาสปอร์ตเนี่ย ซ้อมอยู่กองทัพภาคที่3นะเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อเช้ากิ่งไผ่กอสักลำพูนพามา 120.4 ปานเทพฝีมือขวาขณะที่อัตชัยนะซ้ายครบเครื่อง วันนี้เลทเปิด 11.8 นะ 11.8 ยืนระยะ 11.8 เนี่ยมานานแล้วยังไม่เปลี่ยนแปลงเลย เลท 11.8 เนี่ยยืนมาเกือบอาทิตย์ เลท 11.8 เนี่ยยืนมาเกือบอาทิตย์ วันนี้เก๋าเกมสรีระรูปร่างก็ต้องปานเทพ ขณะที่อัตชัยนะสดแรงขึ้นมา8ไฟไร้พ่ายในปีนี้ชก5ไฟนะไม่มีแพ้ นาทีนี้อัตชัยดูว่าเก่ง วันนี้หงแดงได้คุยกับพี่เอกปัตตานีนะพี่เอกปัตตานีวันนี้มา พี่เอกปัตตานีบอกว่าวันนี้ชอบปานเทพ ชอบปานเทพชอบลูกเก๋าชอบ สรีระรูปร่างชอบลอยกว่า แต่ขณะที่หงแดงนะหงแดงกลับมองตรงข้ามพี่เอกปัตตานีวันนี้มองว่า อัตชัยนะมวยกำลังคึกเมื่อก่อนอัตชัยอาจจะดูว่าหมูวันนี้อัตชัยมาซ้อมอยู่กองทัพภาคที่3ภายใต้การดูแลของกิ่งไผ่กอศักดิ์ลำพูนเลทเปิด 11.8 นะหงแดงมองว่า แนะนำนะหงแดงชอบให้รองไปที่อัตชัย มวยคู่นี้อาจจะมองว่าปานเทพดูดีกว่าแต่ขณะที่อัตชัยนี่แรงขึ้นมา 11.8 ยืนระยะนานมาก หงแดงมองว่า 11.8 ถือว่าเป็น เบอร์เรทที่น่ารองมากๆนะวันนี้ ขวาฝีมือครบเครื่องก็ต้องปานเทพส่วนซ้ายในเหนียวแน่นอัตชัย วันนี้เบียดบทเบียดบทมวยคู่นี้ เบียด แต่วันนี้หงแดงชอบให้รองไปที่อัตชัยกีฬาสปอร์ต มาถึงคู่เอก คู่เอกเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม119เจอหยกคีรีเทียนมวยไทย เพชรมงคลมาตามพิกัดนะอาจารย์สงบพุทธพฤกษ์พามา พี่เอกปัตตานีมาดูแลเองเลย พี่เอกปัตตานีมาดูแลเองเลยขณะที่หยกคีรีเนี่ย อาจารย์นกน้อยนะอาจารย์นกน้อยพามา หยกคีรีลด1ปอนด์นะหยกคีรีลด 1.4 หยกคีรีมา 120.4 หยกคีรีมา 120.4 นะลด 1.4 ลดไม่นานก็ผ่าน มวยคู่นี้ครบเครื่องเพชรมงคลขณะที่ในเหนียวแน่นก็ต้องหยกคีรี หงแดงได้คุยกับสารวัตรเลียบ อ๋อผู้กำกับเลียบนะผู้กำกับเลียบผู้กำกับเลียบบอกว่าเพชรมงคลนี่เจอเด่นสิทธินายกตะพืชประพงศ์วันนั้นพลิกแพ้นะ ขณะที่โยคีรีเนี่ยชกกระเด่นไม่ได้ต่างจังหวัดนี่เจอเด่นไม่ได้เลยโยคีรี มวยช่อง7นะ ตักกะมีไว้ตั้งให้ดูนะหงแดงมองว่าตักกะมีไว้ตั้งให้ดูมวยคู่นี้ ถ้าดูถึงฟอร์มนี่ฮิตฮอตก็ต้องหยกคีรีนะหยกคีรีนี่ชกแพ้ยากที่ช่อง7กระดูกมวยเบอร์มวยทุกคนอาจจะมองว่าเพชรมงคลเจอมวยเบอร์ดีๆมาเยอะกว่า แต่ขนาดที่หยกคีรีก็แพ้ยาก เข่าในเหนียวแน่นหยกคีรี ครบเครื่อง เพชรมงคล วันนี้หงแดงชอบไปที่หยกคีรีนะเลทเปิดไม้แรกขึ้นมาเสมอไหนเสมอกันตอนนี้ไหลหยกคีรีต่อไม่ใช่เพชรมงคลต่อ19วันนี้แนะนำให้รองไปที่หยกคีรี FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบอยู่ตรงไหนก็ออกตัวมวยรักมวยชอบได้ มาที่คู่5คู่5จากกล้าศูนย์กีฬาห้วยต้มเจอทัพทีมแดงสอพงอมร วันนี้110 ปอนด์นะหงแดงวันนี้มองว่าจากกล้าสรีระรูปร่างดูดีกว่าสูงลอยกว่านะ คู่5ให้อยู่ไปที่จากกล้าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะทัพทีมแดงสอพงอมรสนุก ส่วนคู่6สีเพชรสีทองเจอสตอเพชร วันนี้นะเพชรสีทองนักสู้จากแม่ฮ่องสอนเจอสตอเพชรนักสู้จากใต้ สมองมวยหลักเหลี่ยม IQ อยู่ที่สตอเพชรวันนี้คู่6ให้อยู่ไปที่สตอเพชรสตอเพชรจะเบียดเฉือนชนะเพชรสีทองสนุกชกกันที่พิกัดน้ำหนัก100 ปอนด์ FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์หงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนี่คือหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน วันนี้ทั้ง4คู่จะพะโลเจ็คหรือไม่ บ่าย 2:30 รู้กัน มาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่โชคพิชิตโชคมันแสน วันนี้เรทเปิดต่อ 2-1 อยู่ต่อก็ต่ออยู่รองก็ต้องรองวันนี้รองต่อไปที่โชคพิชิตวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างผ่านเข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายลุ้นสายต่ำได้เหมือนกันมวยคู่นี้ลุ้นสายต่ำได้เหมือนกัน ขณะที่คู่2ชอบ2นะชอบไปที่ฉลามเงินสิงห์มาวิน วันนี้ถ้าไม่มีปาฏิหาริย์ถ้าฉลามเงินไม่เหยียบสายฟงสายไฟนะถ้ารถผ้าป่าไม่พลิกคว่ำวันนี้ฉลามเงินจะมาตามนัด จะเบียดเฉือนชนะโรเล็กวอปัญญาไว้โรเล็กนี่ขวาหนักแรงวันนี้ประมาทไม่ได้แต่ขณะที่ฉลามเงินวันนี้ถ้าไม่มีปาฏิหาริย์ไม่มีรถผ้าป่าคว่ำนะวันนี้ฉลามเงินจะผ่านเข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายเลยเปิดฉลามเงินต่อ 5-2 ชอบ3หงแดงชอบไปที่โยคิรีทีเอ็นมวยไทย วันนี้มองว่าโยคิรีทีเอ็นมวยไทยชกช่อง7นี้แพ้ยากมากๆกระดูกมวยเบอร์มวยการเจอมวยดีๆอาจจะน้อยไปนิดนึงแต่ขณะที่สู้กันวันนี้ในหงแดงซื้อไปที่ในของโยคีรีวันนี้โยคีรีจะเบียดเฉือนชนะเพชรมงคลสนุกเลทเปิดเพชรมงคลต่อ19วันนี้ชอบ3ให้รองไปที่โยคีรี ส่วนชอบสุดท้ายมองว่าเบียดวันนี้เก๋าพระปานเทพขณะที่สดอัตชัย วันนี้หงแดงชอบให้รองไปที่อัตชัยชอบ4ให้รองไปที่อัตชัยมองว่าอัตชัยเนี่ยสู้ได้วันนี้ทางซ้ายไม่เป็นรองเบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะปานเทพ VK เขาใหญ่ปานเทพ10ปานเทพสิทธิ์หนุ่มน้อยสนุกเลทเปิดปานเทพต่อ 11-8 วันนี้ให้รองไปที่ อัตชัยโรงเรียนกีฬาลำปางนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่11กุมภาพันธ์เดี๋ยวประมาณ 11 โมงนะหงแดงจะไลฟ์สด เช็คเบอร์เรทเช็คข่าวคราวนะไลฟ์สด PPTV 36 มวยดีวิถีไทย 12:15 นาทีนะเบอร์เรทเป็นยังไงวันนี้หงแดงมีข้อมูลพร้อมเพื่อเสิร์ฟส่งตรงถึง AFC พร้อมมวยไทย7สีอัปเดตล่าสุดเลยก่อนชก3ชั่วโมง วันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าอยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะเฮงๆรวยๆกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ